สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ จาก STE iT Channel นะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับก็จะมาเอาใจสายโลกส่วนตัวสูงกันนะครับ ก็จะเป็นวิธีการปิดเสียงโพสต์นะครับ เสียงกดไลค์รวมไปถึงเสียงในคอมเมนต์เวลาเรากดส่งคอมเมนต์กันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนการปิดจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะทำผ่านที่มือถือของเรากันนะครับ ก็เริ่มต้นก็ให้เราเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook บนมือถือกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในหน้าแรกของ Facebook ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการไปที่ในในส่วนของขีดสามขีดนะครับ ซึ่งจะเป็นเมนูอยู่ทางด้านบนขวามือกันนะครับ เมื่อเจอแล้วก็ให้ทำการคลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเลื่อนไปยังส่วนของด้านประมาณด้านล่างๆกันได้เลยครับ ให้เราไปเลือกที่เมนูการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวกันได้เลยครับ เมื่อเราเลือกแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงลงมาอีกรอบนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูการตั้งค่ากันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังในหน้าของการตั้งค่ากันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลื่อนหาในส่วนของหัวข้อเออการตั้งค่า กันได้เลยครับ เมื่อเราเจอในส่วนหัวข้อการตั้งค่าแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของเมนูย่อยแสดงอยู่นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าสื่อกันได้เลยครับ ตามที่ลูกศรชี้กันนะครับ เมื่อเราเลือกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังหน้าของสื่อกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลื่อนเลือก ไปในส่วนของด้านล่างๆกันนะครับ โดยจะมีหัวข้อที่เขียนว่าเสียงในแอปกันนะครับ โดยในหัวข้อนี้นะครับ ก็ให้เราทำการเลื่อนปุ่มนะครับ เพื่อทำการปิดเสียงนะครับ โดยให้เราทำการเลื่อนปุ่ม ทางด้านขวานะครับ มายังทางด้านซ้ายครับ เมื่อเราเลื่อนเสร็จแล้วนะครับ ก็ในส่วนของปุ่มนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสีเทานะครับ ก็ตามที่แสดงดังรูปนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ และในคลิปนี้คลิปแนะนำการปิดเสียงในแอป Facebook ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ